ฝันคัก มาแบบเก่าตั้งแต่ไปหาอาจารย์นอตตี้เนาะค่ะที่ว่าไปนอนรีสอร์ท
อืม
มาซิมเป็นตัวเลข บอกตัวเดียวแล้วก็หนี้สองงวดแล้วค่ะ
ค่ะ
ผีนำมาแต่พุ่นบ่
แม่นค่ะงวดนั้นเพิ่นสิมาบอกแค่ เลขบ่เว้าหยัง บอกแต่ว่างวดที่แล้วนี่901มันเป็นเหมือนก้องในหูเฮานะคะ
ว่าเป็นเสียงบอกเลขจังซี่บ่
แต่มันก้องในหูจนตื่นค่ะ
อื ม
มาซิมใส่หูจั่งซี้บ่
คัน แม่นตื่นมาก็ยังจำได้อยู่ คันตื่นขึ้นมาเพิ่นมาซิมใส่นี่คันตื่นมาจำได้ ก็บ่หนีตัวนั้นเนาะค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้บ่ได้พ้อกันโดนพ้อกันอยู่แต่ว่าบ่ได้
ค่ะ
FC บ่ได้เห็นน้องๆหลาย หลายจักงวดประมาณ2-3 งวดบ่
สองงวดแล้วค่ะ
สองงวด
จ้ะ
เพราะว่าบ่ฝันกับฝันแล้วบ่แม่นก็เลยพักก่อน
แม่นค่ะ
ได้ยินว่าฝันแล้วฝันคัก
แม่นค่ะฝันคัก มาแบบเก่าตั้งแต่ไปหาอาจารย์นอตตี้เนาะค่ะที่ว่าไปนอนรีสอร์ท
อืม
มาซิมเป็นตัวเลข บอกตัวเดียวแล้วก็หนี้สองงวดแล้วค่ะ
ค่ะ
ผีนำมาแต่พุ่นบ่
แม่นค่ะงวดนั้นบอก68เนาะ
รีสอร์ทน่ะบ่น้อง
68 แม่นค่ะผีอยู่รีสอร์ท
รีสอร์ทแม่ปานีน่ะบ่
แม่น
ที่เป็นนอน
แม่นค่ะเพิ่นว่า เพิ่นมาซิมใส่หูเนาะมื้อนั้น ก็มากันหลายคนเพิ่นว่า68งวดที่มันออก63น่ะจ้ะ แต่ว่าก็บอกบ่ถูกหรอกค่ะงวดนั้นแต่ว่าบัดสิไปซื้อนั่นคิดพ้อ เลข8มันเป็นเลข3ได้อยู่ตัวนี้ก็เลยไปกลับเป็น63นำเนาะมื้อนั้น ก็บ่ได้ออกช่องหรอกค่ะ
เจ้าของเจ้าของไปกลับเองเลยถูก
ค่ะ ไปกลับเองเพราะว่า บัดสิซื้อยังคิดได้ว่าอันคันผีมาบอกนี่มันสิบอกตรงๆมันสิบ่ออก 68
อืม กับ41มันบ่เมื่อนั้น
แม่นค่ะ 41
ออก14ที่น้องๆหยิบลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามันมาออกงวดต่อมา
มันก็ขึ้น <laughs> มันมาออกงวดต่อมา
งวดนั้นมันออก51ว่ะ
แม่นค่ะ ก็มีงวด บัดนี้กลับมาเนาะงวดที่มันออก90นะคะ เพิ่นก็มาบอกอีก มาบอกตัวเดียว90บ่แม่น901เนาะเพิ่นมาบอกเฮาก็ไปหนัก01บัดนี้
เพิ่นนี่เพิ่นใด
ก็บ่ฮู้คือกันค่ะได้ยินแต่เสียงส่วนมากเพิ่นสิมาบอกแค่ เลขบ่เว้าหยัง บอกแต่ว่างวดที่แล้วนี่901มันเป็นเหมือนก้องในหูเฮานะคะ
เป็นเสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
ซิมใส่หู
มันก็ บอกบ่ถูกไหมคะ
มันแห่งได้ยินแต่ว่าเป็นเสียงบอกเลขจังซี่บ่
แต่มันก้องในหูจนตื่นค่ะ
อืม
มาซิมใส่หูจั่งซี้บ่
คัน แม่นตื่นมาก็ยังจำได้อยู่ คันตื่นขึ้นมาเพิ่นมาซิมใส่นี่คันตื่นมาจำได้ ก็บ่หนีตัวนั้นเนาะค่ะ ก็ไปหนัก01โพดงวดที่แล้ว ก็เลยได้90ก็ได้ทุนคืนค่ะ
อืมได้บ่หลาย
ค่ะ มางวดนี้ก็ มาอีกแล้วค่ะมาคือเก่า เลขออกแล้วเนาะบ่กี่มื้อเพิ่นก็บ่มาทันมาก็เลยจมงวดนี้คือสิเซามาบอกแล้วติว่าบ่มีไผมาบอกเลยก็เลยว่า ค่ำมาก็เลยฝันเลยค่ะบัดนี้ก็ มางวดนี้แปลกค่ะ ปกติเพิ่นสิมาบอกคือจั่ง90กะ901แล้วก็ไปเลยเนาะงวดนี้
ค่ะ
มาเป็นเสียงเพิ่นมาทวง หนี้
เพิ่นมาทวงหนี้
เพิ่นว่า แม่นค่ะ เพิ่นว่าอั่นจ่ายมาแม่ค่าเค้ก921 บาทเพิ่นว่าค่ะ
เพิ่นมาฮ้อง
921
แม่นเฮาก็ตื่นเลยบัดนี้ แต่ว่าจำได้ จำเลขได้คักค่ะ
เพิ่นว่าจั่งใดก่อนน้องๆ
ไอ้จ่ายค่าเค้กข่อยมาแหม่921 บาท
อืม
ค่ะ ปกติเพิ่นสิมาบอกกับ มาบอกเป็นตัวแล้วก็ไปเนาะ901เฮาก็ตื่นเลยงวดนี้มาทวงหนี้
มาเว้าหลายกว่าคุเที่ย
แม่น
คุเที่ยสิเว้าแต่ตัวเลขแล้วก็ไป
จ่ายค่าเค้กมาแหม่ค่าเค้กเนาะเพิ่นว่า
อ๋อ
บ่แม่นเพิ่นอยากกินเค้กบ่ค่ะ
อ๋อก็บ่แน่
921 บาทก็เลยตื่นเลยค่ะ
921 บาทติ
จ้ะ แต่ว่าก็ขึ้นลงไว้นำแน่ค่ะ เป็น อันนี้มักส่วนตัวเนาะค่ะ20กับ22 กันไว้
อ๋อ
เพราะว่า
อ๋อ
มันสิบ่ค่อยออกตรงปานใดคันเพิ่นมาบอก คันมาบอกเป็นตัวเลขมันสิบ่ตรง ก็จังว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นเนาะ
อ๋อก็คือลดแต้มขึ้นแต้มจั่งซี้บ่
ค่ะ ลดแต้มขึ้นแต้มค่ะ
น้องๆก็เลยว่าเอา20ไว้นำแหน่
แม่น20กับ 22 ค่ะ
กับ22 คันขึ้นก็22คันลงก็20
แม่นจ้ะ
อืม
ก็จังงวดมื้อนั้นก็บอก41มันก็ขึ้น51เนาะค่ะ
แม่น
ขึ้นแต้มลงแต้ม
อันนี้เป็นเสียงที่เพิ่นมาเว้านี่ เพิ่นเพราะว่างวันนี้เพิ่นเว้าหลาย เป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายฟังแล้วฟังพอรู้บ่
มันฟังบ่ออกเลยค่ะได้ยินแต่เสียงมาสามงวดแล้ว
นี่ถ้าเป็นเสียงมาก็
ค่ะ
ไปสิตีบ่ได้ว่าเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ว่าเพิ่นเว้าออกมานี่
ผู้หญิงหรือผู้ชาย แม่นเราก็
แล้วก็พอได้เลขได้ยินตัวเลขแล้วก็หูเมียเลย
แม่นค่ะบ่เห็นตัวตนบ่รู้ว่าเป็นผีหรือว่าเป็น แนวใดเนาะค่ะ
เป็นนอนหลับไปแล้วบัดนี้เป็นก้องอยู่ในหู
แม่นค่ะ เป็นก้องในหูมาสามงวดแล้ว
ก็สะดุ้งตื่นเลย
ค่ะ ฝันแต่ไปนอนรีสอร์ทนั่นล่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็บ่เคยฝันบ่เคยเป็นแนวนี้จักเทื่อเนาะค่ะ
อ๋อตั้งแต่ไปนอนตั้งแต่ไปตำหนักอาจารย์นอตตี้ไปนอนอยู่อั่นรีสอร์ท
แม่นค่ะ สามงวดแล้วเนาะตั้งแต่ 63 63ก็มาบอก901งวดนี้บ่มาก็เลยจมหาเพิ่น
แม่น ตั้ง สามงวดตั้งแต่41 68น่ะ 68
ค่ะ 68กับ41เพิ่นมาบอก
แล้วก็
901แต่ว่าเราก็ ไปเน้น01โพดไหมคะ
อ๋อบัดนี้งวดนี้สิเป็นงวดที่สามที่เพิ่นนำมา
ค่ะ แม่น งวดนี้มาช้ามาช้ากว่าทุกงวด จนได้ถามหาค่ะ
จนได้จมบ่
แม่นจนได้จม
กุเจียคัน เลขออกปุ๊บเพิ่นสิมาเลย
ค่ะ ประมาณ2-3มื้อก็มาเลย
วันนี้น้องๆก็เลยจ
ค่ะจมหา
มปาก จมหาเพิ่น
ค่ะ เพิ่นก็เลยว่า คือสิบ่มาให้ละติว่ามาสองงวดแล้ว งวดที่สามสิบ่ให้คิดในใจเนาะค่ะ
ค่ะ
จมเท่านั้นล่ะค่ะยามคืนมาฝันเลย
เพราะว่า ค่ำมา นอนฝันเลย
ค่ะ
เพิ่นมาเลย
ได้ยินแต่เสียงมาทวงค่าเค้ก จ่ายค่าเค้กข้อยมาแหม921บาทค่ะ
อืม อืม บ่แม่นเพิ่นอยากเค้กคือน้องๆว่าบ่
ก็ สงสัยค่ะอันนี้ก็ยอมรับว่า ถูกเลขก็บ่ได้ไปเฮ็ดบุญ
อ
FC
เพราะ
ืม
เพิ่นว่าถือให้เลี้ยงเค้กเด้อเพิ่นว่า
ว่าอั่น
อืมรอบงวดนี้คันถูกเนาะ
เพราะว่า ค่ะ
น้องๆก็สิเลี้ยงเค้กบ่
คันแม่นถูกงวดนี้สิไปใส่บาตรเอาเค้กไปใส่บาตรอยู่ค่ะ
เออๆๆแม่นๆ
เออคืออยู่
เพราะว่าอั่นก็ยอมรับว่าบ่ได้เฮ็ดบุญจักงวดเลยค่ะได้มาสองงวดแล้ว
อ๋อแต่ว่ารอบนี้สิตักบาตรให้ล่ะ
ค่ะก็เลยว่าตัดปัญหากันถูกงวดนี้อีกสิไปซื้อเค้กแล้วก็ใส่บาตรให้เพิ่นค่ะ
อ๋อ
เพิ่นมาบอกเน้นๆมันบ่ค่อยออกตัวเน้นเนาะมันสิ
กันตัวรองไว้ให้
เป็นตัวกัน สมัยแต่กี้ก็ซื้อบ่หลายเนาะก็ไปเอาแต่ตัวเพิ่นมาบอกคักๆน่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเบิดหลาย
อ๋อบัดนี้
บัดนี้จับทางได้แล้วว่าคันเพิ่นมาบอกจั่งซี้ให้ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ค่ะ
เพราะว่าอั่นผีมาบอกนี่มันสิบ่ออกตรงๆเนาะค่ะ
ผีบอกหนคนบอกขึ้น
แม่นเพราะว่าอาจจะผิดกฎเพิ่นเนาะ
ค่ะ ก็อาจสิเป็นไปได้เนาะอันนี้
ค่ะ
น้องๆก็แต่ว่าเพิ่น มาบอกน่ะก็คือว่าจ่ายค่าเค้กมาแม่921บาท
แม่น
น้องๆก็เลยกัน9กับ6ลงเนาะหัวเก้าเป็น6เป็น621แล้วก็เลยกันลงอีกแต้มแล้วก็ขึ้นแต้มก็เป็น20กับ22แต่ว่าตัวที่น้องๆเน้นน่ะก็คือ21
ค่ะ เพิ่นเน้นมาให้ค่ะแต่ว่าในใจนี่ สิเซามักแล้วเพิ่นเน้นมาให้นะ <laughs> สิมักสองคู่นี้มากกว่านี่
อย่าว่าเด้อบัดสิมา21สิว่าจั่งใด
ค่ะ <laughs> บัดเราบ่ตามมันสิออกตัวเน้นเด้บัดนี้
อ่ะ
ค่ะสองตัวนี้ก็มักอยู่เดะ
22บ่ค่ะ